ประกอบด้วยความผันแปรของสภาพภูมิอากาศและสภาวะโลกร้อนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้พื้นที่ต่างๆได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ร้อนแห้งแล้ง โดยเฉพาะพื้นที่อยู่ห่างไกลจากเขตชลประทาน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สี่ ร่วมกับส่วนราชการ เพื่อเป็นการเตรียมการรับมือกับสภาวะภัยแล้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และการช่วยเหลือประชาชนที่อาจได้รับความ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา กรุณากล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจ
องค์กรและสื่อมวลชนทุกท่าน ในวันนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ ได้เล็งเห็นถึงความพร้อมเพรียงกัน เพื่อให้การบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาภัยแล้ง เป็นนโยบายที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก จึงขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ที่ปฏิบัติภารกิจนี้ทุกท่าน ขอให้มีความภาคภูมิใจ ที่เราได้มีโอกาสเป็นกำลังสำคัญ จนพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้า สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
เดี๋ยวให้ช่างภาพบันทึกแล้วนะครับ อ่าเคลื่อนขบวนได้เลยนะครับ รถจากรถภูธรนะครับ ตรงนะครับในการช่วยเหลือประชาชนนะครับภัยแล้งที่จะมาถึงนี้เราชาวจังหวัดพะเยาส่วนราชการในที่จังหวัดพะเยาไม่ทิ้งประชาชนนะครับเราจะร่วมกันทุกหน่วยงานนะครับทุกส่วนนะครับตชดสามสองครับเชิญเลยครับ อ่า เดี๋ยวรถที่ได้ประสานไว้นะครับไปจัดขบวนด้านขวามือเลยนะครับ ถ้ารถรถที่ไม่ได้ประสานไว้ ท่านกลับหน่วยงานต้นสังกัดหรือไปแจกน้ำแจกจ่ายน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ได้เลยนะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวรถหักขวาตามถนนไปก่อนนะครับ
ไปเลยดิได้เลย ไปเลย
ถึงกับบ้านแจ็คสันเลย
อ๋อล่ะ อืม
เจ้าหน้าที่
หืม